Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday ไหนดูสิว้าว กล่องตั้งใหญ่มีแค่นี้เองเหรอ หืม
ไม่หมดแล้วมันกินหมดแล้ววันนี้อ่ะ
อ้าว อันนี้ของใคร
หลังน้อง
อ้าว แล้วเอามาให้แม่ดูทำไมเนี่ย
แม่
โอ้ขอบคุณค่ะ
จะอยู่ไหน
<laughs> Thank you โอ้โห อือหือ ไปเรียนมาจากไหนเนี่ย
ไม่เรียน
หืม โอ้โห สไตล์ไหนเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ อ้าว อ้าว อื้อหือ อร่อยไหมน้อง
อร่อย
ไหน อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย